สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ของหุ้น LPN จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ของหุ้น LPN นะครับ หรือว่าบริษัท LPN Development จำกัดมหาชนเนี่ยก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็ประกาศออกมาเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งผลประกอบการของหุ้น LPN เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับในช่วงไตรมาส สาม ปี หกห้า แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกห้า ของตัวบริษัทด้วยเช่นกัน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ของหุ้น LPN เนี่ยออกมายังไงนะครับสำหรับในไตรมาส สาม ปี หกห้า ของหุ้น LPN นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยสองจุดสี่เก้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้าจุดแปดสี่ ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็คือ สิบหก สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี หกห้า นะครับ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Year on Year นะครับ กำไรก็เพิ่มขึ้นมาถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือได้ว่าผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ของหุ้น LPN ก็ออกมาค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกห้า เราก็จะเห็นว่าตัวบริษัทนะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ แปดพันสี่ร้อยแปดจุดสามสี่ ล้านบาท ซึ่งรายได้รวมนะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา โดยที่กำไรของตัวบริษัทนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา ก็คือทั้งไตรมาส สาม ปี หกห้า เนี่ยก็ออกมาดีแล้วนะครับ ก็ส่งผลทำให้ผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกห้า เนี่ยออกมาดีด้วยเช่นกันนะสำหรับหุ้น LPN ทีนี้เมื่อเรามาดูในส่วนของรายละเอียดคร่าวๆนะครับในงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ในส่วนของรายได้หลักของเขานั่นก็คือรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ เราจะเห็นว่านะครับ Q on Q เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับรายได้ในส่วนของการขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็โตขึ้นมาถึง สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเติบโตขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ในขณะที่งบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับรายได้ในส่วนของการขายอสังหาริมทรัพย์ ก็เติบโตขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา นอกจากนี้แล้วนะครับ ตัวบริษัทก็ยังคงมียอด backlog ที่รอรับรู้รายได้ในไตรมาสหน้านี้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ล้านบาท แล้วก็ในปีหน้านะครับ ปี หกหก อีกประมาณ เก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท สำหรับรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ของหุ้น LPN นะครับ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของการขายอาคารชุดพักอาศัยหรือว่าคอนโดนะครับ สัดส่วนรายได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นบ้านพักอาศัยนะครับ สัดส่วนรายได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับ ในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เนี่ยของหุ้น LPN นะครับ เราก็เห็นว่าเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับ ตัวบริษัทก็เป็นการได้รับเงินเข้ามา จำนวนประมาณ สองพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ล้านบาท โดยที่ในรายละเอียดนะครับ อาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญมากนะครับ เราจะเห็นว่าลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่นๆนะเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดเก้าสาม ล้านบาท ในขณะที่สินค้าคงเหลือนะครับ ก็ลดลงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ก็แสดงให้เห็นถึงว่าตัวบริษัทก็ขายสินค้าขายอสังหาริมทรัพย์ออกมาได้นะครับ แล้วก็ได้เงินสดออกมาด้วย แล้วก็จะมีบางส่วนที่ ยังไม่ได้เป็นเงินสดเข้ามานะครับ ก็คือในส่วนของลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่นๆนั่นแหละนะครับ ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนนะครับ ในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า ตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินออกมาจำนวนประมาณ เจ็ดสิบหกจุดศูนย์สี่ ล้านบาท โดยที่ในรายละเอียดก็ไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวามากนะครับ ก็ใกล้เคียงกับของในช่วงในการของปี หกสี่ ที่ผ่านมานะ โดยที่ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับ ตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินออกมาจำนวนประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปดจุดหกห้า ล้านบาท ซึ่งก็เป็นเงินที่เขานำไปชำระหนี้กับสถาบันทางการเงินนะครับ แล้วก็เป็นเงินที่นำมาจ่ายปันผล ก็เลยมีผลทำให้ในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เนี่ย ตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินออกมา อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อทั้งสามส่วนนี้มาหักลบกันแล้ว เราก็จะพบว่าในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิของหุ้น LPN นะครับ ก็เพิ่มเข้ามาจำนวนประมาณ สามร้อยแปดสิบสองจุดแปดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งก็มีผลทำให้เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิปลายงวดนะครับของหุ้น LPN เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดแปดสาม ล้านบาท ทีนี้เรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดจุดหกหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท ค่า ดี อี ของหุ้น LPN ณ ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสาม เท่า ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำอยู่พอสมควรนะครับ โดยที่ปัจจุบันนะครับ ค่า พี อี ของหุ้น LPN ก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก เท่า ค่า พี บี วี นะครับประมาณ ศูนย์จุดห้าเจ็ด เท่า ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลของตัวบริษัทก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยปี หกสี่ จ่ายปันผลออกมารวมๆแล้วประมาณ ยี่สิบแปด กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และเมื่อย้อนกลับไปดูช่วงปี สอง ปีก่อนหน้านั้นนะครับ ปี หกสอง ปี หกสาม เนี่ยก็จ่ายออกมาค่อนข้างสูงเช่นกัน ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีแค่ปีนี้นะ ณ ตอนนี้ก็จ่ายออกมาแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สำหรับราคาในปัจจุบันของหุ้น LPN นะครับ ก็อยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ เราก็เห็นว่าแนวโน้มราคาของหุ้น LPN ในปัจจุบันเนี่ย ก่อนหน้านั้นนะครับ เมื่อ เมื่อวันที่ผลประกอบการของหุ้น LPN มีการประกาศออกมาเนี่ย ราคาก็ทะลุตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันขึ้นมา เป็นแท่งสีเขียวยาวเลยนะครับ แต่ว่าก็มีแรงเทขายลงมานะ แต่ว่าราคาก็ยังปิดเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน จนแท่งล่าสุดนะครับ เราก็เห็นว่าราคาเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน ซึ่งเข้าใจว่าราคาน่าจะลงมาพักฐานก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจากเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ย เส้น อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นไปชนกับโซน Overbought แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีการย่อลงมา อาจจะเป็นการย่อลงมาเพื่อที่จะไปต่อหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องมาติดตามกันอีกทีนึง เพราะว่าตอนนี้คือราคาก็ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่หลังจากนี้ไปเนี่ยราคาน่าจะไปต่อได้นะ ซึ่งผมเองเนี่ยมองแนวต้านสำคัญเอาไว้นะครับ ในรอบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่บาทเจ็ดสิบ ถึง สี่บาทแปดสิบ ก็น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญของหุ้น LPN นะครับ ทีนี้เมื่อเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์ เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาของหุ้น LPN ก็ยังคงเป็นขาลงนะครับ ในกราฟรายสัปดาห์ ซึ่งตอนนี้มันจะมีแนวกดอยู่ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ โดยที่ตอนนี้ราคาก็เริ่มเข้าใกล้กับเส้น เอ็ม เอ สองร้อย แล้วนะ ในกราฟรายสัปดาห์ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าราคาจะสามารถทะลุขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟรายสัปดาห์ได้หรือเปล่า ซึ่งถ้ามองเป็นแนวต้านก็จะอยู่บริเวณประมาณ ห้า บาทนะครับ เอาแบบให้ชัวร์เลยก็คือราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือ ห้า บาทได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่แนวโน้มราคาในกราฟรายสัปดาห์นะครับ น่าจะเปลี่ยนได้เช่นกัน อ่ะ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับหุ้น LPN นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ